มารูปสามหลวงปู่ ที่ เคย ลงคลิปแบบไม่มีรูปสามหลวงปู่ แต่ก็ได้มีผู้ที่ บันทึก ข้อมูลด้านหลังภาพเอาไว้ ตามนี้ แต่นี่เป็นลายมือของ ผู้ค้นคว้าประวัติศาสตร์ที่เป็นทีมงานเรานะครับ ส่วน เอกสารที่ด้านหลังภาพของรูปสามหลวงปู่ จริงๆแล้ว มัน มีการบันทึกเอาไว้แต่ อ่านค่อนข้างยากแล้วผมก็ได้ลงคลิปบรรยาย ครั้งที่แล้วไปแล้ว คราวนี้ มาสรุปให้แน่นอนอีกทีว่า สมเด็จโตนั้น มานั่งสวด กับสองหลวงปู่นี้ในวันฉลองพระ ซึ่งเป็นวันใด นั้นไม่ทราบ แต่เราทราบแล้วว่า รูปภาพนี้ถ่ายที่ตำบลบ้านช่างหล่อธนบุรีปีเถาะปี สองพันสี่ร้อยสิบ ซึ่งปี สองพันสี่ร้อยสิบ นายเหลี่ยมก็จะอายุ ยี่สิบสอง ปี และนายเหลี่ยมก็เป็นผู้นิมนต์สามหลวงปู่นี้มาที่บ้านของนายเหลี่ยมเอง แล้วก็มีการประทับรอยเท้าบนผ้าขาว ด้วยการ ชำระล้างเท้าขวาของสมเด็จโตเรา แล้วเสร็จแล้วก่อนท่านก้าวขึ้นบันไดขั้นแรก นายเหลี่ยมก็ได้ชโลม ขมิ้น ที่ตำละเอียดแล้วทั่ว ฝ่าเท้าของหลวงปู่ ที่เป็นเท้าขวา และหลวงปู่ก็ก้าวขึ้นบันได ประทับบนผ้าขาว ที่ขั้นบันได จึงเกิดรอยเท้า ที่ เป็นรอยเท้าบนผ้าขาว ผืนแรกและก็ผืนเดียวแล้วก็ไม่มีการ เอ่อ เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีก ดังนี้ดังนั้น การเกิดเหตุการณ์ใน งานสวดวันฉลองพระ โดยการฉลองสมณศักดิ์ของสมเด็จโตในปี สองพันสี่ร้อยสิบ แต่วันเวลาเดือนอะไรเราไม่ทราบ แต่ ระบุหลังภาพปี สองพันสี่ร้อยสิบ ซึ่งก็เป็นการยืนยันที่แท้จริงแล้ว และรูปนี้ ก็จะมีตรา กรมศิลปากรอยู่ ตรงนี้จะเป็นตราของหอจดหมายเหตุ ดังนั้น พระอาจารย์ ที่อยู่ฝั่งขวานี้ รูปนี้แหละครับคือพระอาจารย์คำ เอ้ยฝั่งซ้ายมือ เป็นพระอาจารย์คำ วัด อมรินทราราม ส่วนที่อยู่ฝั่งขวามือเรานี่จะเป็นพระครูปลัดมิสวัดระฆัง ซึ่งก็ เมื่อคราวที่แล้วนานมาแล้วหลายเดือนผมได้ ทำคลิปรูปสามหลวงปู่นี้ แบบสลับ หลวงปู่ทั้งสองสลับข้างกันแล้ววัดก็ไม่ตรงกับ ที่ผมบรรยายไป ความเป็นจริง รูปภาพนี้ มาในครั้งนี้ มาลงคลิป ในวันนี้ ก็ถือเป็นการสรุปชัดเจนแล้วว่า พระอาจารย์คำนี้จะเป็น รูปนี้นะครับ ส่วน พระครูปลัดมิส วัดระฆังจะเป็น หลวงปู่รูปนี้ ทั้งสามได้มาสวดงานวันฉลองพระที่บ้าน นายเหลี่ยม ซึ่งตอนนั้นยังไม่มี ราชทินนามที่ เป็นหลวงกะละไม และรูปนี้ก็ถ่ายที่ บ้านช่างหล่อธนบุรีปีเถาะปี สองพันสี่ร้อยสิบ เอาละครับรูปสามหลวงปู่เป็นเหตุการณ์สำคัญที่ ซับซ้อนซ่อนอยู่ในรูปโดยที่ ไม่ พูดง่ายๆส่วนส่วนใหญ่เลย นักสะสมพระหรือคนที่สนใจ ในองค์สมเด็จโต เคารพกราบไหว้นับถือก็ไม่ทราบประวัติรูปภาพนี้โดยละเอียดหรอกครับ วันนี้ผมก็ มาขยายรายละเอียดให้ทราบแล้ว ถือเป็นการจบสิ้นรูปภาพ ภาพนี้ว่าความเป็นจริงนั้น มันจบด้วยข้อมูลอย่างไร